ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ ค่ะ วันนี้เอพาลูกค้านะคะ มาชมเจ้ารถ Honda Civic โฉม FC รุ่นท็อปสุดคันสวยคันนี้กันนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 1.5 Turbo RS นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยเป็นปี 2016 นะคะ ประวัติคันนี้นะคะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ครบทุกระยะเลยนะคะ มีประวัติให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นรถมือเดียวเลยค่ะ ตัวถังเดิมๆหมดเลยนะคะ รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คันนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นของโมโตโร่นะคะ สวยเลยค่ะ ได้รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ อันนี้ทางโชว์รูมของเรามีการล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็จะเป็นตัว RS นะคะ จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ มี LaneWatch ให้นะคะ นี่ค่ะ LaneWatch ก็คือกล้องมองด้านข้างนะคะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าคอนโซลนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ๋เปิดเลขไมล์ให้ลูกค้าดูนะคะ ไมล์รู้สึกว่าวิ่งไปประมาณ 78,000 กิโลนะคะ นี่เบาะด้านหลัง สวยสะอาดเลยค่ะ คันนี้ทางโชว์รูมนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกเลยนะคะ ไดแม็กสีดำคันนี้คือสวยเลยค่ะ มีคิ้วกันสาดนะคะ อันนี้คือคิ้วกันสาดของแท้เลยนะคะ ออปชั่นครบเลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋เปิดเลขไมล์ให้ลูกค้าดูนะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่นี่ค่ะ 78,000 กิโลนะคะ 78,000 กิโลนะคะสำหรับรถปี 2016 นะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ วิ่งเฉลี่ยแล้วนี่คือปีละหมื่นประมาณนี้นะคะ ปีละหมื่นกิโล ถือว่าน้อยนะคะ วิ่งน้อย ออปชันก็ครบเลยนะคะ มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีระบบ Cruise Control นะคะ ระบบ Paddle Shift นะคะ หน้าจอสัมผัสมีกล้องหลัง Air Auto ออปชันครบเลยค่ะ ได้รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ได้ที่ราคา 619,000 บาทนะคะ เลขไมล์เท่านี้ถือว่าน้อยมากๆนะ คุ้มมากๆราคานี้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็โทรสอบถามนัดชมรถที่เอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ คันนี้ตอนแรกรถติดจองไปแล้วนะคะ อันนี้คือหลุดจองยังไงลูกค้าสนใจนะคะ รีบเข้ามาชมรถได้เลยนะคะบอกเลยค่ะว่ารถสวยประวัติดีตัวถังเดิมๆไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เดี๋ยวเอเปิดประวัติให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ